กทมก็เตรียมเปิดศูนย์พักคอยเพิ่มอีก เก้า แห่งค่ะ เพื่อรองรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ซึ่งก็จะเป็นนะคะรองรับผู้ป่วยติดเชื้อกลุ่มสีเขียว คืออาการไม่เยอะนะคะ ไม่ค่อยมีอาการในพื้นที่หกกลุ่มเขต สามสิบเอ็ด แห่ง ที่ให้สามารถรองรับผู้ป่วย สามพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด เตียง ตอนนี้อัตราการครองเตียงอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง เตียง ผู้ป่วยที่ถูกส่งตัวมายังศูนย์ก็จะมีการคัดกรองนะคะ ว่าอาการเป็นยังไงดูแลเบื้องต้น เพื่อรอส่งต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลตามการประเมินของคุณหมอ ขณะที่อัตราการครองเตียงโรงพยาบาลในสังกัดกทม แล้วก็โรงพยาบาลสนามและฮอสพิทอลตอนนี้ ที่อยู่ในการดูแลของกรุงเทพมหานคร อยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้เหลือเตียงอยู่นะคะ จาก สามพันสี่ร้อยหกสิบ เตียงเนี่ยเหลืออยู่ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เตียง แล้วก็กำลังอยู่ระหว่างการเตรียมเปิดอีกค่ะ เปิดศูนย์พักคอยเพื่อส่งต่อเพิ่มเติมอีก เก้า แห่ง และรองรับผู้ป่วยได้ เก้าร้อยเจ็ดสิบ เตียง ตอนนี้นะคะ ถ้าผู้ป่วยติดโควิดติดเชื้อ แล้วต้องการรักษาตัวแบบกักตัวที่บ้านหรือว่า Home I นี่แหละค่ะ Home Isolation เนี่ย สามารถแจ้งได้ที่สายด่วน สปสช ค่ะ หนึ่งสามสามศูนย์ หนึ่งสามสามศูนย์ กด หนึ่งสี่ หรือประสานการรับการรักษาผ่านศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉิน สำนักงานเขต อี โอ ซี ห้าสิบ เขตนะคะ แล้วก็ศูนย์เอราวัณ หนึ่งหกหกเก้า เขามีการเพิ่มคู่สายอีก สามสิบ คู่สาย ตอนนี้ หนึ่งหกหกเก้า ก็มี หนึ่งร้อย คู่สายแล้ว แล้วไม่ต้องห่วงค่ะ มีเจ้าหน้าที่บริการรับสายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ยังคงมีเป้าหมายนำส่งผู้ป่วยเข้าสู่ระบบการรักษาภายใน หนึ่ง วันนะคะ เพื่อไม่ให้ผู้ป่วยตกค้าง แล้วก็มีการปรับปรุงศักยภาพในการรับส่งผู้ป่วยเพิ่มขึ้นจากวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ คนก็เป็นวันละ สามร้อย คน เรียกว่า สอง เท่าเลยนะคะ